สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะพาเพื่อนๆน้องๆมารู้จัก ประโยชน์และสรรพคุณของมะกอกฝรั่งนะคะ มีใครเคยเห็นไหมหน้าตามะกอกฝรั่งเป็นยังไงนะคะพี่ตีชอบรับประทานมากนะคะ หลายคนก็อาจจะเคยทานแล้วนะคะ โดยเฉพาะในรถเข็นนะคะ หลายคนคงจะเคยเห็นหน้าตาอยู่ แต่ว่าไม่กล้ารับประทานก็มีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาต้นมะกอกฝรั่ง พร้อมกับรู้จักในเรื่องของประโยชน์และก็สรรพคุณกันค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มะกอกฝรั่ง จัดเป็นไม้ยืนต้น เปลือกต้นเป็นสีเทาและสีน้ำตาลแดง ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดและการตอนกิ่งค่ะ ลักษณะของใบ เป็นรูปไข่ค่อนข้างเรียวแหลม ปลายใบจะแหลม โคนใบจะแหลม และขอบใบหยักเล็กน้อยค่ะ ส่วนผลของมะกอกฝรั่งนั้นจะเป็นรูปทรงไข่ค่ะ มียางคล้ายกับไลไข่ปลา ผลอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนผลแก่จะเป็นสีเขียวอมเหลือง เมื่อสุกแล้วเนี่ยจะออกเป็นสีส้มค่ะ เนื้อในจะเป็นสีขาวอมเขียว รสชาติจะออกเปรี้ยวอมหวานมันค่ะ กรอบและอร่อยมากเลยนะคะ ภายในหนึ่งเมล็ด ลักษณะของเมล็ดเป็นรูปทรงกลมรีค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดแข็งและมีขนแข็งๆอยู่ที่เปลือกหุ้มของเมล็ดด้วยนะคะ ประโยชน์ของมะกอกฝรั่ง ผลใช้รับประทานเป็นผลไม้ ใช้ปรุงเป็นอาหาร หรือคั้นน้ำจากผลมาทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรได้ค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวปนหวานมันและกรอบอร่อยมากเลย ในบ้านเรานิยมนำมาจิ้มกับพริกเกลือป่นค่ะ สับราดน้ำจิ้มรสเผ็ด อีกทั้งยังสามารถนำไปแปรรูปทำเป็นผลไม้ได้ด้วยนะคะ เพราะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงด้วยค่ะ อุดมไปด้วยวิตามิน เอ วิตามินซี แคลเซียม และฟอสฟอรัสค่ะ สรรพคุณของมะกอกฝรั่งนั้น เนื้อผลมีรสเปรี้ยวฝาด หวานชุ่มคอ เป็นยาช่วยบำบัดโรคธาตุพิการและน้ำดีไม่ปกติได้ค่ะ ผลช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดไขมันในเลือด ผลสุกมีรสเปรี้ยวอมหวาน ใช้รับประทานแก้กระหายน้ำได้ดีมากเลยนะคะ และช่วยทำให้รู้สึกชุ่มคอค่ะ เปลือกมีรสชาติฝาด เย็นเปรี้ยว เป็นยาแก้ร้อนในอย่างแรงค่ะ ช่วยดับพิษกาฬ ใครที่มีอาการท้องผูก ผลของมะกอกฝรั่งยังเป็นยาระบายได้ดีมากๆเลยนะคะ เมื่อรู้ประโยชน์และสรรพคุณของมะกอกฝรั่งแล้ว ควรที่จะมีปลูกไว้สักต้นสองต้นก็ยังดีนะคะ ปลูกและก็ดูแลง่ายค่ะ อย่างที่พามาดูอยู่นี่ ปลูก ปลูกได้แค่หนึ่งปีกว่าเองค่ะ ได้กินผลผลิตแล้ว แถมยังลูกดกด้วยนะคะ